เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่ในโคลนตม ขยับไปไหนก็ยากทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที ธรรมชาติคือ Innovation Lab ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดแบบนวัตกร วันนี้เราจะพาไป decode ธรรมชาติในมุมที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อดูว่าพวกเขาใช้วิธีอะไรในการสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลก และคุณจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการทำงานของตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของดอกบัวค่ะ ดอกไม้ที่งดงาม แต่กลับเติบโตในน้ำขุ่นโคลนตม ดอกบัวสอนอะไรเราเกี่ยวกับนวัตกรรม และการสร้างคุณค่าแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เราจะมาวิเคราะห์ดอกบัวใน 4 แกนหลักค่ะ 1. Resilience หรือความสามารถในการฟื้นตัว 2. Adaptation หรือการปรับตัว 3. Symbiosis หรือการพึ่งพาอาศัยกัน และ 4. Aesthetics หรือความสวยงามที่สร้างแรงบันดาลใจ เรื่องที่ 1 Resilience บัวไม่ได้เติบโตบนดินดีๆ แต่เลือกที่จะหยั่งรากลงในโคลน ดูดซับสารอาหารจากสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นของเสีย นี่คือ Resilience การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค การมองเห็นโอกาสในวิกฤต กลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่บัวใช้คือ Waste to Value การเปลี่ยนของเสียให้เป็นคุณค่า นวัตกรสามารถมองหา resource ที่ถูกมองข้าม เปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ เรื่องที่ 2 Adaptation ใบบัวมีคุณสมบัติ self cleaning ทำความสะอาดตัวเองได้ น้ำไม่เกาะ สิ่งสกปรกไหลออกหมด นี่คือ adaptation การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม การสร้าง Product ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง กลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่บัวใช้คือ Biomimicry การเลียนแบบธรรมชาติ นวัตกรสามารถเรียนรู้จากรูปแบบและกลไกของธรรมชาติ เพื่อพัฒนานวัตกรรมที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ เรื่องที่ 3 Symbiosis บัวไม่ใช่แค่ดอกไม้ แต่เป็น Ecosystem เป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งอาหาร นี่คือ Symbiosis การสร้างความสัมพันธ์ การสร้าง Ecosystem ที่แข็งแรง กลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่บัวใช้คือ Collaborative Innovation การทำงานร่วมกัน นวัตกรไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง การสร้าง network การแบ่งปันความรู้ จะช่วยให้สร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เรื่องที่ 4 Aesthetics ดอกบัวสวยงาม บริสุทธิ์ สร้างแรงบันดาลใจ นี่คือ Aesthetics การให้ความสำคัญกับความสวยงาม การสร้าง Product ที่ไม่ใช่แค่ใช้งานได้ดี แต่ยังสร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับผู้ใช้ กลยุทธ์ทางนวัตกรรมที่บัวใช้คือ Design Thinking การออกแบบโดยคำนึงถึงผู้ใช้ นวัตกรต้องเข้าใจความต้องการ ความรู้สึก และประสบการณ์ของผู้ใช้ เพื่อสร้าง Product ที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันและ Emotion สรุปบทเรียนที่เราได้จากดอกบัวคือ 1. อย่ากลัวความยากลำบาก เพราะมันคือโอกาสในการเติบโต 2. เรียนรู้ที่จะปรับตัว เพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และ 3. สร้างความสัมพันธ์ เพราะไม่มีใครสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ผู้ฟังสามารถนำบทเรียนจากดอกบัวไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน จงจำไว้ว่าคุณสามารถผลิบานได้เหมือนดอกบัวที่งดงาม Innovation ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งใหม่ แต่เป็นการสร้างคุณค่า การแก้ปัญหา การทำให้ชีวิตดีขึ้น และดอกบัวคือตัวอย่างที่ชัดเจนของ Innovation ที่มาจากธรรมชาติ และนี่คือคิดแบบนวัตกร รายการที่ชวนคุณฟังธรรมชาติเล่าเรื่องนวัตกรรม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และไอเดียใหม่ให้คุณเริ่มลงมือสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต